สวัสดีครับ
วันนี้แหละ
พี่น้องครับ
เร่งเร่งเข้ามานะคะเร่งเข้ามา
<laughs> ปาด
เขาก็เป็นน้อยๆแหม่
อันหนึ่งสองสาม เอาอีกอันหนึ่งเนาะ เห็นได้จากไปซุ่มฮะ
บ่จับจับเงินอีกรายหนึ่ง
จับได้ไหม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม เอาสอง
หมานเบิดมือเลยอีหลาครับ หลายคนก็สำเร็จมา
เมียชื่อหยังจ๋าเดี๋ยวด่าเห็นไหม
ย่านางยายนางนี่แหละเป็นแม่ส้ม
ย่านะ
ย่านางยายนางนี่แหละ
ย่านะ
ย่านางเนาะเมืองเลย
ยายนางภูกระดึง
เออย่านางภูกระดึง
นั่งรถบัสมันจะภูกระดึงว่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวบอกกันนะดีเด้อจ้าแม่จ๋า
โอ้
รู้จักว่ายืนแหม่
จอแบ่งไงแท้
รู้จักว่ายืนแหม่น้อยๆแหม่
จอจอมาติ
จอแบ่งไง
ไปให้ก้อนเลย เอาเจ้าค่อยๆนะไฮ
เดี๋ยวบอกกันนะวิธีเด้อจ้า
ตัวจริงหนักกว่าอันนี้ ยากกว่าไหน
พ่อเรียบ
ผู้น้อยๆผู้น้อยๆเป็นตาหักจังเพิ่นหวานละพอกระวางสันละ ปาดปาด
ภูมิน
ก็ไม่หอดแม่
ภูมินเท่าไหร่
ปาดเต็มกระเป๋าเลยปาดสัตว์เลยอลิสเนี่ย
น่าจะเหมือนแล้วมั้งเพราะว่านาที
ที่บริณัมันเป็นแบงค์พันเลย
ว่าจังได๋ก่อนเมื่อวานที่ รักอย่างพ่อพนนไปก่อน
เพิ่นเอาไม้วงใส่กระเป๋าไปน้ำเลย
พ่อหลอดพ่อหลอดเป็นผู้เก็บใส่ตะกร้า แล้วบัดที่เนี่ยมาส่งให้พี่หมอน พี่หมอนก็ไม่ได้เปิดเบิ่งว่าในตะกร้ามีหยัง
เออ ถ้าเป็นระเบิดก็แตกตุ้มแล้วแต่โดนแล้ว
เรียบร้อยเลย ไม่เพราะว่าคนที่เก็บเงินออกจากกระเป๋าน่าจะเป็นแม่หน่อย
เออ
ก็เลยเอาไปเล่าเลย
ทางวงกับเสยตุยเลยบ่มีคนถามหาเลยว่าไม้ไปทางไหน เอ้ยน้อยๆกับหัวน้องเขา
นั่นแหละต้องเป็นคนถามหา
อลิสอ่ะไม่ถามหาเลยว่าไม้ไปไหน เออเออ
โอ้มันเก่งแฮงจัง
จะได้เห็นแบ่งพันใหญ่จังเลยวะ ขอ
จ๋อ
จอจอจอ
เห็นแบ่งพันใหญ่อุ๋งอิงนี่ว่าขอขอ
แต่ไหมเล็ก
สวยไหม สวยไหม สวยไหมลูก
เออพูดเอาไปจับแวนพูดอ่ะ
สวยไหม
พี่อิงสวยไหม
ไม่
พี่อิงสวยไหม
ไม่อยาก
โอ้ได้ครับ
เดินขึ้น
มืออื่นครับขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้สามสิบเอ็ดแล้ว
เจบีนะเหนื่อยหน้าเลยแม่
<laughs> สวัสดีคร
มันออกมือใดัจ้ะสามสิบสองเสีย
บ ฮะ
มันออกมือใดสามสิบสอง
มันออกวันที่สามวันที่หนึ่งสามสิบสองเป็นเลย มืออื่นพรุ่งนี้รวย หยอกตัวใดกระซังแต่ว่ายี่ซื้อ
แดนเซอร์เอื้อยแหม่แดนเซอร์เซตเอเอื้อยแหม่
แปดหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ไปเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมมานี่น่าจะมาแสดงอยู่นี่ประมาณ ว่าประมาณสี่หาเที่ยแล้วป่ะครับ คืนนี้มียังบอกพี่เอส มีอะไรไหมในเรดาร์
บอครับโล่ง
โล่งเลยเป็นวะ
โล่งเลยครับ
โอ้เห็นมือเว้นนี่ตกใจบ่ดี
เห็นฟ้าเหลี่ยมอ้อมแต่แต่ผมมีผล
ครับ
เหลี่ยมมาเสื้อ
อื
เบิ้งแล้วข้างในน่ะ
ม ครับ
เอาเอาเอา
เป็นไดน้องไรเฟิล
เป็น ไข่สองมือ
ซื้อแล้วเมื่อเห็นย่างไปซื้อยาอยู่
คืนแล้ว ดีดีขึ้นมาแล้ว
ให้เฮ็ดให้เฮ็ดอิหยังพี่เฮ็ดให้เฮ็ดอิหยัง
เก็บทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ที่ได้รู้ขั้นตอนว่าอ๋อ
เออ แบบนี้นี่เอง
อ่าแบบนี้นี่เอง ก็เลยเป็นไข่
<laughs> น้องไรเฟิล
อ๋อแบบนี้นี่เองครับเพราะว่าน้องมันยังเรียนอยู่บ่
ครับ
อีเดอีเดบอกบอกว่า เนี่ยถ้าบ่อยากลำบากแบบนี้
เออ
ให้ตั้งใจเรียน
เอาอาจจะเรียนมาแล้วอาจจะรักในอาชีพนี้ก็ได้
ก็ก็ได้แต่มันต้องมาบ่ได้เป็นอยู่ระดับนี้อาจที่ไปเป็น
เออ เออ
ที่ไปเป็นออนบอร์ดบอหรือที่ไปอย่างที่บ่อยู่จุดนี้อีกแล้วอย่างประมาณนี้นะ
เออ <laughs>
เจอไข่แตกสองมือ
เออ
เรียงเลย
น้องไรเฟิลนะครับหลานอาแมนมณีวัน นะครับ
แล้ว น้องมันสมัครทหารพร้อม
บ่
แมน
แสดงว่าใจรักแนวนี้ดิ
ก็เลยบอกว่าเออถ้ามามาเอากำลังกัน
อ่า
ลองเบิ่ง ไปฮอดนั่นน่ะมันมีหนักกว่านี้เนาะ
อืม
เพราะว่าอยู่นี่กับทหารมันก็สองสามคนนี่เด้
ครับ
กับพานมาเหมือนถ้าเบิ่งไปทำเข้าเบิ่งเอา
ไอเอ็ดกับพานฟิกมาแล้วเด้จี
แมนกาญจนบุรี
<laughs>
เออ
ออกกันได้เป็นทหารน้ำเขาบ่
บ่บ่มันใหญ่มาถึงทหาร
<laughs> โอ้สายเดียวกันเนาะสันไหม
ทหารเบิดบ้านแต่รอดคนเดียวครับ
อืม
เนี่ยลูกพี่ไงทหารน่ะ ลูกพี่ไงทหาร
กาญจนบุรีท่านแล้วว่า โอ้รถแห่หลายเลยครับพี่น้องมือ เว้นนี่ มาฮอดฮอดกับพ่อเอกเมื่อเช้านี่ประมาณ หกโมงเช้านะครับ นี่ครับแต่ละมือเคลื่อนย้ายทุกวันติดตั้งทุกวันสวัสดีครับพี่ขุมครับ ใกล้แล้วครับใกล้ปิดฤดูกาลครับใกล้จะได้ใช้ระบบใหม่แล้วครับแล้วก็ฉากเธอก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่ สาวน้อยปีหน้าครับสิเป็นแบบใด ฤดูกาลหน้าสิเป็นแบบใดฝากพี่น้องติดตามครับ ตอนนี้แม่ๆก็มานั่งรอนอนรอกับนี้ครับ คนเต็มตลอดนะครับ มาแสดงอยู่นี่ วัดโพนงามครับบ้านติดต่อตำบลนาอาน อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
บาทเลยเนาะ
โอ้สามสิบห้าบาทเอง
พี่เต้ของน้ำอยู่ตรงไหน โอ้โอ้โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
ม่วนหลาย ฟังหมอลำเนี่ยเขาเจ้าแฮงโด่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 ง
เต้นไปน้ำมาสั่น
อาบน้ำ
ดังยังแห้งเนาะ เพิ่มเพิ่มกำลังนอน จะจะขันเสียงจะขันเอาเว้นเลย สาม
อาบน้ำไปน้ำเต้นไปน้ำอะไรเนี่ย
<laughs> ฝักบัวสองอันบ่
ฝักบัวสองอัน
เปิดใส่กันเลยทั้งสองเลยอันนึงอุ่นอันนึงอุ่นอันนึงเย็น
แลนใจเลยจ้ะ
โอ้ย
เปิดใส่ทั้งสองเลยดิ
พ่อก็เปิดทั้งสองคือกัน
เอ้าแสดงว่ามีสองอันสองเลยบ่จ้ะ
แมน
ป้าดเราคือเซอร์วิสสุดยอด
<laughs>
ปัจจิไปฮอดแล้ว ว่ากุญแจ เอากุญแจแล้วก็ไปได้เลย เอาเข้าห้องได้เลย ไปเลยค่ะ
สุดยอดอีหลีรีสอร์ทนี่
บัตรถึงเรื่องของกับว่าเอากุญแจวางไว้ที่โต๊ะได้เหมือนเดิม
น่ารักมาก โฆษณาให้เพื่อนก่อนอย่างก็แสนสุข
แม่นจ้ะแสนสุขเรสซิเดน
แสนสุขเรสซิเดนต์
อยู่
อยู่ห่างจากงานเก้า
แคนจุก
ฮะ
ร้อยกิโล
แคนจุก
แค้นจุกจะเลยแสนสุขผมนี่ว่าแค้นจุกกันเลยเดี๋ยวนี้แสนสุข
อยู่ห่างจากงานป้าดเก้าร้อยโล
เอไฟสิ
เก้าร้อยเมตร
อ๋อ
ไม่มีนะครับ
เร็วไหม
เข้าได้เลย
โอเคเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ
เครื่อง